ชุดนี้มีชื่อว่า ควันวิเศษนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจารุวัฒน์ พุ่มอยู่ครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปวิชา ศิลา อยู่ชั้นม สามค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนจะมาทำการแสดงคือควันวิเศษนะครับ มาแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ อันดับแรกจะเป็น ไดโนเจนเปอร์ออกไซด์นะครับ อย่างที่สองจะเป็นกระดาษทิชชู่ สามจะเป็นด่างทับทิม แล้วเราก็จะมีเป็นด่างทับทิมที่ห่อกระดาษทิชชู่ไว้นะครับ อันดับแรกเราจะตวง ไดโนเจนไนโตรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ ใส่ลงไปในบีกเกอร์นะครับ
นักเรียนตั้งใจดูเดี๋ยวดูไม่ทันแบบเมื่อกี้นะ เราแสดงรอบเดียวนะ ใครดูไม่ทันอดดูเลยนะ
เราจะใส่ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ ประมาณ ห้าสิบ มิลลิมิลลิแอลนะ มิลลิแอล มิลลิลิตร แล้วเราก็จะเทใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะครับเราจะใส่นี่ลงไป
เอาตั้งใจดูนะ ใส่ด่างทับทิมลงไปแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
กิจกรรมมหัศจรรย์ควันวิเศษนะครับ เป็นปฏิปฏิกิริยาคายความร้อน ควันที่ได้คือก๊าซออกซิเจน เกิดขึ้นจากการสลายตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ โดยมีโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ดังสมการดังกล่าวนะครับ